Benz C สามห้าศูนย์ บอกเลยตัว Blue TEC Hybrid สุดประหยัดที่สำคัญชุดแต่ง AMG รอบคันใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดค่ะ มาค่ะ รถเบนซ์เข้าใหม่สดๆ ร้อนๆ เลยใครที่กำลังหาอยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดกับ Benz C สามร้อย คันนี้ตัว Blue TEC Hybrid เครื่อง สองจุดหนึ่ง ปี สองพันสิบห้า นะคะ ชุดแต่ง AMG จากศูนย์ลูกค้าห้ามพลาดเด็ดขาด ที่สำคัญไปกว่านั้นคือราคาสุดพิเศษค่ะ คันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้ารถสวยสภาพดีที่สำคัญนะคะ ออกศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ด้วยนะคะ ใช้งานต่อกันแบบยาวๆเลยนี่เลยลูกค้าลองดูด้านหน้าของเขานะคะ รอบคันคันนี้นะคะ จะเป็นสีเทาเข้มนะคะ ส่วนด้านหน้าของเขานะคะ จะเน้นเป็นกระจังหน้าโครเมียมสองชั้นนะคะ แล้วด้านในก็จะเป็นแบบรังผึ้งสีดำไฟนี่บอกเลยว่าโฉบเฉี่ยว minor change สุดๆแล้วนะคันนี้นะคะ เป็นไฟมี Daytime Running Light มาด้วยและด้านล่างนะคะ เขาซ่อนนี่ในส่วนของเซ็นเซอร์มาให้ลูกค้าถึง หก จุดกันเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าในส่วนของแม็กนะคะ อันนี้ก็เป็นแม็กเดิมเลยนะคะ ลูกค้าจากศูนย์มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบแปด ยางปีใหม่พร้อมใช้งานแน่นอน ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเรียบร้อยสีกระจกสีเดียวกันกับสีตัวรถ ส่วนด้านบนนะคะ นี่เลยเขาจะเน้นเป็นในส่วนของโครเมียมนะคะ ด้านบนที่แต่งมานะ แล้วขอบยางไม่ต้องพูดถึงบอกเลยว่าแบบแน่นปึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ก็จะมีในส่วนของซันรูฟด้านบนเป็นหลังคาแก้วมาให้นะคะ เป็น panoramic sunroof เนาะเดี๋ยวเข้าไปดูออปชันกันด้านใน เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าค่ะ ลูกค้าค่ะมา ด้านหลังนี่เลยโลโก้อยู่ครบทุกจุดค่ะ เป็นตัว Blue TEC Hybrid นะคะ ตัว C สามร้อย ตัวท็อปแล้วมีกล้องมองหลังโลโก้อยู่ครบเซ็นเซอร์ด้านหลัง หก จุดมาให้แบบพร้อมๆ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเปิดจากตัวรีโมทได้เลยนะ นี่เลยภายในนะคะ บอกเลยว่าค่อนข้างกว้างเลย body ตัวรถเขาค่อนข้างยาวแหละ จุของจุคนได้แบบจุใจแน่นอนนะคะ ด้านหลังบอกเลยว่าเรียบร้อยมากแล้วอุปกรณ์นะคันนี้เดิมๆจากศูนย์ได้มาคันนี้มีครบเหมือนกันอุปกรณ์แม่แรงต่างๆ ได้มาแบบครบๆเลย เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะมาค่ะเรามาดูภายในของคันนี้บ้างดีกว่านะคะ ที่เข้ามาเลยนะ จุดแรกที่เห็นนะคะ เป็น push start แล้วนะคันนี้ บอกเลยว่ารถสวยสภาพใหม่มากแล้วก็เครื่องเงียบด้วย ภายในบ้างดีกว่าเริ่มตั้งแต่ภายในเขาก็จะเน้นเป็นในโทนของดำแดงเนาะในส่วนของตัวเบาะเป็นเบาะเดิมจากศูนย์เป็นเบาะหนังสีแดงนะคะอ่ะเราเลื่อนมาดูคอนโซลด้านหน้าบ้างดีกว่าจะเน้นเป็นในส่วนของสีดำทั้งหมดเลย ช่องใส่ของนะคะ ทุกอย่างเดิมๆใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็จะมีในส่วนของโหมดแอร์นะคะ ที่เขาให้มาปกติเนาะบางคันเราก็จะเห็นมีแค่สี่แต่ตัวนี้ให้มาถึงห้าเลยนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางอีกสามเลยนะ เป็นในส่วนของโหมดแอร์ออโต้นะคะ ส่วน ฟังก์ชันจออันนี้คือ standard จากศูนย์นะคะ เดิมๆมาจากศูนย์เลยนะคะ จอของเขาก็จะมีในส่วนของ Navigator นะคะ ที่ใช้งานได้แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้น ออปชันจัดเต็มแน่นอนสำหรับตัวนี้นะคะ เราเลื่อนลงมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นจอย controller นะคะ ที่สามารถปรับฟังก์ชันหรือว่าลูกค้าจะ touch screen จากตัวจอก็ได้ แต่ว่าเพื่อความสะดวกสบายตัวนี้ก็ได้เหมือนกันแบบ touch นะคะแล้วก็จะมีโหมดต่างๆ ให้ลูกค้าเลือกใช้งานเนาะแล้วก็นี่เลยตรงนี้นะคะสำหรับม่าน เปิดปิดขึ้นลงด้านหลังนะคะ อันนี้ก็ control จากตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีที่พักแขนมาให้นะคะ ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีโหมดแอร์ด้านหลังใช้งานได้เหมือนกัน เราเลื่อนมาดูด้านหน้าบ้างดีกว่า พวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้าน multifunction แล้วก็มี paddle shift ด้านหลัง บอกเลยคันนี้ปี สิบห้า ใช้งานมาไม่เยอะเลยลูกค้าประมาณแสนต้นๆนะคะ ประมาณแสนต้นๆ บอกเลยว่าสวยสภาพดีใช้งานกันต่อยาวๆ ด้านข้างก็จะมีโหมดปรับ memory ในส่วนของเบาะนะคะ ที่แจ้งไปเบื้องต้น ตัวนี้ไม่พูดไม่ได้ตัวท็อปสุดนะคะ ที่เขาให้มาก็จะเป็นในส่วนของโหมดหลังคาแก้วนะคะ นี่เลย panoramic sunroof นะคะ บอกเลยว่ายาวถึงด้านหลังเลยคันนี้นะคะ ลูกค้าใช้งานต่อได้จริง ใช้งานกันได้จริงแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ลูกค้าขาใครที่ชอบเป็นตัวท็อปสุด แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหน้านะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปนั่ง feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะมาค่ะ เราลองมานั่งดูด้านหลังกันบ้างแบบ feel ระดับผู้บริหารสุดๆ ลูกค้าขารถหรูพรีเมียมแบบบอกเลยว่ากระจกรอบคันจริง ๆนะคะ นั่งแล้วแบบรู้สึกสบายเลยนะ ตั้งแต่เข้ามาเลยนะ ลูกค้าตัวเบาะบอกเลยว่าแน่น แน่นแบบตึงๆกว่าด้านหน้าแน่นอนใช้งานมาแบบเรียกได้ว่าใช้งานสองคนด้านหน้าก็ว่าได้นะคะ ในส่วนของโหมดแอร์นะมี สอง จุดให้ปรับซ้ายขวานะคะ เหมือนกันแล้วก็จะมีนี่ที่พักแขนมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็จะมีนี่ในส่วนของตัววางแก้วน้ำนะคะ ช่องใส่ของด้านหลังมีมาเหมือนกันลูกค้าค่ะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะสี่บานเลย อันนี้ก็จะเป็นโหมดออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าห้ามพลาดเด็ดขาดและคันนี้นะคะ ออกศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ด้วยนะ สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ไม่ชอบคันนี้ไม่เป็นไรบอกเลยว่าโชว์รูมของเรามีรถให้เลือกมากกว่า เจ็ดร้อย คันยังไงไม่พลาดแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย